วันนี้ได้มีโอกาสว่างเล็กน้อย ได้มานั่งที่นี่ มาพูดธรรมะ สนทนากันเป็นธรรมดาให้พี่น้องทั้งหลายได้ ฟัง <coughs> เป็นคติเครื่องเตือนใจ ธรรมคือหลักใจพากันจำให้ดีนะ ธรรมคือหลักใจ ศีลธรรมคือหลักใจ ที่พึ่งของใจ เรือนใจคือธรรม ใครไม่มีธรรมไม่มีเรือนใจ จะมีตึกกี่ชั้นก็ไม่มีความหมาย อันนั้นเป็นเรือนกาย มีตึกรามบ้านช่องกี่ห้องกี่หับ กี่หลังก็ไม่มีความหมายอันนั้นเป็นเรือนกาย กายอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ใต้ร่มไม้ชายคาเขาก็อยู่ได้ เขาไม่ได้ยุ่งยิ่งกับหัวใจเรายุ่งให้เขาต่างหาก เขายุ่งมาแล้วก็ไม่เห็นเป็น สาระประโยชน์อะไรมากนะ โลกจึงมีความร้อนมากทุกข์มาก เพราะไม่มีเรือนใจ ถ้ามีเรือนใจมีความสงบบ้าง ธรรมทำใจให้สงบ กิเลสทำใจให้วุ่นวายส่ายแส เกิดความเดือดร้อนทุกข์กัน ทุกแห่งทุกหนเพราะกิเลสก่อกวน ธรรมท่านไม่ได้ก่อกวน แต่กิเลสก่อกวนนี่ทำความทุกข์ให้โลกได้มาก ถ้าเราได้บำเพ็ญธรรมเพื่อความสงบใจบ้างแล้ว ทุกข์ที่กิเลสก่อกวนนั้นจะสงบตัวลงไป ใจก็สบายขึ้นมา พี่น้องทั้งหลายฝึกหัดภาวนาบ้างนะ <coughs> การภาวนาเป็นสำคัญมาก วิชาตามรู้ร่องรอยของจิตนี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลย ใครจะเรียนวิชามามากน้อยจาก ประเทศใดทวีปใดใน โลกอันนี้ เรียนตั้งแต่เรื่องภายนอก ไม่สามารถที่จะติดตามร่องรอยของจิตซึ่งเป็นตัวเหตุ ให้รับความทุกข์ความลำบากนี้ได้เลย แต่วิชาธรรมของพระพุทธเจ้านั้น เรียนติดตามร่องรอยของจิต นี้ได้ตลอดทั่วถึงจนกระทั่งได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เพราะตามร่องรอยของจิตทันสังหารสิ่งที่พาให้เกิดให้ตายซึ่งแบกหามไปด้วยกองทุกข์นั้นให้ขาดสะบั้นลงจากใจ เป็นใจพระพุทธเจ้าขึ้นมา <coughs> เป็นใจพระอรหันต์ขึ้นมา เพราะการตามร่องรอยของจิต ได้ วิชาอื่นใดไม่มี ที่จะตามร่องรอยของจิตให้ถึงตัวของมัน และทำลายกองทุกข์ที่อยู่กับจิตนั้นออกได้ไม่มีวิชาใดทำได้เลย มีวิชาธรรมเท่านั้น ที่จะทำได้ เฉพาะอย่างยิ่งวิชาจิตตภาวนา <coughs> อันนี้เป็นวิชาที่ตรงแนว เข้าหาตัวจิต <coughs> อย่างพระกรรมฐานท่านอยู่ในป่าในเขา ตามถ้ำเงื้อมผาที่เรียกว่าพระกรรมฐานพระกรรมฐาน นั่นแหละคือท่านภาวนาตามร่องรอย วิถีทางเดินของจิต วิถีทางเดินของกิเลสของกองทุกข์ ซึ่งมีอยู่ในหัวใจดวงเดียวกัน ท่านติดตาม ด้วยการคิดด้วยจิตตภาวนา เริ่มต้นก็ทำใจให้สงบก่อน ใจมันวุ่นวายตลอดเวลา หาความสงบไม่ได้ เมื่อใจได้รับการอบรมให้เข้าสู่ความสงบด้วยบทภาวนาแล้ว ใจจะสบาย พอใจสบายแล้วใจก็เริ่มมีเห็นคุณค่าของตัวเองขึ้นมา แล้วเห็นโทษแห่งความวุ่นวายทั้งหลายที่กิเลสก่อสร้างขึ้น ไปโดยลำดับลำดาเห็นคุณของธรรมเห็นคุณของใจ ขึ้นภายในใจตัวเองเป็นลำดับนี่ นั้นท่านก็เร่งภาวนาของท่านเรื่อยไป ใจเมื่อได้รับการอบรม ศึกษาได้รับการเหลียวแลอยู่แล้วจะมีความสงบเย็นขึ้นเป็นลำดับลำดา เป็นใจที่สว่างไสวขึ้นภายในตัวเอง <coughs> ความสงบเย็น ความสุขจะเด่นขึ้นที่ใจ ไม่มีอะไรเย็นยิ่งกว่าใจ ไม่มีอะไรมีความสุขเด่นยิ่งกว่าใจ เมื่อได้เข้าสัมผัสธรรมแล้วจะเห็นความเย็น ความสงบ สบายขึ้นที่ใจ จากนั้นก็เห็นความแปลกประหลาดและอัศจรรย์ขึ้นจากใจ ซึ่งแสดงความสว่างไสวขึ้นมา ภายในใจตัวเอง ท่านจึงสอนให้ภาวนา ถ้าสอนลงทีแล้วโลกนี้จะตะล่อมเข้ามา ความคิดวุ่นวายครอบแดนโลกธาตุ ด้วยอำนาจของกิเลสฉุดลากไปนั้นจะหดตัวเข้ามา หดตัวเข้ามาหาใจ ใจนี้เมื่อมีธรรมแล้วจะสั่งสมความเด่น ความมีคุณค่าขึ้นมาโดยลำดับ แล้วก็ชะล้างความทุกข์ทั้งหลายและความวุ่นวายทั้งหลายนั้นให้สงบเย็นเข้ามา สุดท้ายก็มารวมอยู่ที่จิต จิตทราบชัดในโทษภัยของตัวเอง และทราบชัดในคุณของตัวเองที่เกิดขึ้นจากการภาวนา ใจสงบเย็น <coughs> ละพระกรรมฐานท่านอยู่ในป่า พี่น้องทั้งหลายไม่เคยทราบเรื่องราวของท่าน ว่าท่านไปอยู่ในป่าไปหาภาวนาอยู่ในป่า เป็นพระกรรมฐานเที่ยวธุดงค์กรรมฐาน คือท่านเที่ยวตามร่องรอยของจิต เที่ยวเสาะแสวงหาธรรม ท่านจึงปรากฏขึ้นที่ใจของท่าน ท่านเหล่านี้แลเป็นผู้จะ ทรงความสงบร่มเย็นมีความสุขความสบายประจำตนตลอดเวลามากน้อยตามกำลัง แห่งความภาคเพียรที่อบรมได้ นี่ท่านเหล่านี้แลเป็นผู้ทรงความสุข เราเห็นตั้งแต่ว่าความสุขจะอยู่ในโลกในโลก โลกกว้างขนาดไหนความทุกข์กว้างขนาดนั้นไม่คิดกัน คิดตั้งแต่โลกกว้างขนาดไหนความสุขความเจริญ จะกว้างขนาดนั้นขนาดนั้นมันเป็นการวาดภาพหลอกตัวเอง โลกกว้างขนาดไหนความทุกข์ของสัตว์โลกก็กว้างขนาดนั้นไม่ค่อยคิดกัน เพราะฉะนั้นโลก ใครอยู่ที่ไหนจึงมีความทุกข์ความลำบากทั่วหน้ากันหมดเพราะต่างคนต่าง วิ่งตามกิเลสซึ่งเป็นเครื่อง ก่อกวนยุ่งเหยิงวุ่นวายสายแสให้ไปทางโน้นให้ไปทางนี้ให้คิดตลอด แล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมา โลกกว้างขนาดไหนมีความทุกข์กว้างขนาดเดียวกันหมด หาความสุขไม่ค่อยมีในใจโลก ทั้งที่โลกก็หวังแต่ความเจริญความเจริญ มันหวังเฉยๆมันไม่ได้ เพราะการกระทำมันไม่ได้กระทำเพื่อหวังความเจริญ มันกระทำไปตามกิเลสความหวังนั่นก็เป็นเรื่องกิเลสหลอกเสียว่าจะเจริญเจริญสุดท้ายความเสื่อมก็อยู่กับผู้หวังตามกิเลสนั่นแหละ เป็นทุกข์ก็อยู่กับพวกเรา ยังขอให้มีเรือนใจ พากันอบรมภาวนาบ้างพอประมาณ วันหนึ่งคืนหนึ่ง เวลาจะหลับจะนอน <coughs> ให้ภาวนา ใครจะภาวนาบทใดก็ได้เช่นเราไหว้พระ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนจบลงแล้วก็ ให้นั่งภาวนา สังรวมจิต มีสติกำกับคำภาวนาของตน ทีนี้เวลา เรามีสติกำกับคำภาวนาของตนแล้ว จิตจะค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามา อารมณ์ก่อกวนของจิตนั้นจะค่อยจางไปจางไป จิตจะตะล่อมเข้ามาสู่ตัวเองแล้วเป็นความสงบเย็นใจขึ้นมา นี่ท่านเรียกว่าภาวนาได้ผล ภาวนาเป็นความสุขภาวนาเป็นความสงบเย็นใจ จะได้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ในขณะเดียวกันก็ เราก็ทราบว่านี่การสร้างเรือนใจสร้างอย่างนี้ สร้างด้วยธรรม สร้างเรือนใจต้องสร้างด้วยธรรม ด้วย บทภาวนา การให้ทานการรักษาศีลเหล่านี้เป็นการสร้างเรือนใจ แต่รวมลงไปแล้วการสร้างเรือนใจเป็นอันดับหนึ่งคือจิตตภาวนา เราจะเห็นเรือนใจจาก ธรรมที่ ทำใจให้เราให้สงบเย็นในเวลานั้นแหละ นั่นแหละคือเราสร้างเรือนใจ เมื่อใจมีเรือนอยู่แล้วใจก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายใจก็สบาย เรียกว่าเรามีเรือนใจแล้ว ผู้มีเรือนใจนี้แหละตายไปก็สงบร่มเย็นไปสุคติโลกสวรรค์ไม่สงสัย นี่ส่วนเรือนกายนั้นต่างกัน เรือนกายนี่ใครก็สร้างแต่เรือนกายอะไรก็ปรนปรือซะจนล้นเหลือ จนเราจะตายที่สร้างเรือนกายให้กายอยู่สะดวกสบายการอยู่การกินการหลับการนอนการไปการมาการใช้การเหาะ สอยเพื่อความสะดวกให้แก่กายอย่างเดียวอย่างเดียว จึงเป็นความยุ่งเหยิงวุ่นวายมากแทนที่จะได้รับความสุขกลายเป็นความทุกข์ความกังวลมากมายขึ้นมา เพราะการสร้างเรือนกายนั้นเลยไม่เป็นประโยชน์อะไร ตายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ ไม่ได้มีความหมายอะไรตายก็มีแต่ใจของเรา เรือนร่างของเรานี่ก็ทิ้งไว้กับ สิ่งภายนอกที่เป็นเรือนกายนั่นแหละเช่นตึกรามบ้านช่อง ทรัพย์สมบัติเงินทองไม่ได้มีความหมายไม่ได้ติดตามเราเหมือนธรรมในใจ ที่เราสร้าง ไว้กับใจของเรานั่นละผู้มีธรรมในใจเรียกว่าผู้มีเรือนใจ ใจสงบเย็น เนี่ยคนนี้ผู้นี้แหละชื่อว่าผู้มีเรือนใจไปผาสุกเย็นใจเลย ให้พากันสร้างเรือนใจ เป็นคู่เคียงกันกับเรือนกายเรือนกายนี้มันฟุ้งเฟ้อพอแล้วแหละ อะไรมีแต่เพื่อร่างกายอะไรมีแต่เพื่อร่างกาย ปรนปรือเอาพิลึกพิลั่น จนเกิดความทุกข์ความลำบาก มากเพราะการ ปรนปรือ ร่างกายมากเกินไป ความสุขไม่ค่อยมี ถ้าเราพยายามเสาะแสวงหา ธรรมเหมือนเราเสาะแสวงหาหรือปรนปรือร่างกายนี้ เราปรนปรือธรรมด้วยอรรถด้วยธรรมเราจะมีความสุขเด่นขึ้นที่ใจของเรา เห็นชัดยิ่งกว่าร่างกายนี้เป็นไหนๆร่างกายเราจะปรนปรือมันขนาดไหนก็เท่านั้นแหละ คนอยู่ตึกรามบ้านช่องกี่ห้องกี่หับ ถึงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องวิ่งไปหาหมอ นั้นแทนที่จะอยู่ตึกรามบ้านช่องของตนที่สร้างเรือนกายไว้อย่างหนาแน่นนั้นมันไม่ยอมอยู่นะก็ต้องวิ่งไปหาหมอให้หมอช่วยนั่นแหละแสดงว่าเรือนกายไม่มีความหมายแล้วเวลานั้น จะต้องไปพึ่งหมอถ้าเรือนกายที่เราสร้างไว้แล้วมีความหมายจำเป็นอะไรต้องไปหาหมอ เรามีเรือนกายตึกรามบ้านช่องห้องโถงห้องแถวสมบัติเงินทองมีขนาดไหนควรจะมีความหมายแล้ว เป็นตัวของตัวขึ้นมาสบายแล้วนี่มันไม่มีความหมายนี่สิ จึงต้องวิ่งหาหมอหาอยู่หายานั่นแหละเพียงขนาดนั้นแหละเรื่องเรือนกายไม่มากกว่านั้นไปได้นะ ถ้าเรือนใจนี่ สงบเย็นสบาย ให้พากันสร้างเรือนใจ ใจนี้ไม่มีใครจะติดตามได้นะ นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่าน ท่านติดตามมันถึงที่สุด ของจิตดวงนี้ จนกระทั่งถึงได้ทำลายเชื้อแห่งความเกิดตายเกิดตายที่แทรกอยู่กับจิตให้จิตพาไปเกิดในภพนั้นภพนี้ที่เรียกว่าเกิดตายเกิดตาย ให้พิษอันนี้ที่ฝังจิตนี้ สลายไปจากใจหมดแล้ว ใจนั้นเรียกว่าสิ้นสุดแล้วที่นี่ความเกิดตายไม่มีอีกแล้วความทุกข์ทั้งหลายก็ไม่มีเพราะอำนาจแห่งการสร้างเรือนใจนี่แหละให้พากันจำมานะ วันนี้เราพูดเพียงเท่านั้นละไม่พูดมากอะไรนักละ พอพี่น้องทั้งหลายได้เป็นคติเครื่องเตือนใจ วันนี้ไม่พูดมากแล้วนะเอาแค่นั้นแล้วนะ แต่วันนี้จะให้ศีลให้พรแล้วก็พากันกลับไป อิชิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏานเต อายุวันโนสุขังภาลัง ละเท่านั้นละนะ เท่านั้นละ